สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่อยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับวันนี้ครูก๊อฟและครู
คุณนาน่าค่ะ
ครับผมเช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่กับบ้านไทยประยุกต์เช่นเคยครับวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูหลังนี้หลังใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้เลยนะครับผมซึ่งบ้านหลังนี้มีขนาดเท่าไหร่นั้นนะครับเดี๋ยวมาฟังคุณนาน่าให้ข้อมูลกันครับ
ค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะคือหน้ากว้างอยู่ที่10 เมตรครึ่งนะคะแล้วก็คูณด้วย7 เมตรครึ่งค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทั้งหมดนะคะมี1ห้องรับแขกใหญ่นะคะแล้วก็ 3ห้องนอนค่ะนี่พูดถึงคือชั้น2นะคะแล้วก็
ครับ ครับ แล้วก็ยังมีจริงๆแล้วชั้นบนเนี่ยยังมีอีกหนึ่ง
ยัง 1 ห้องน้ำค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยังมี1ศาลานั่งเล่นนะคะขนาด 3 คูณ2เมตรแล้วก็จริงๆยังมีระเบียงตรงกลางอะค่ะ
ห้องน้ำด้วยนะครับใช่แล้วล่ะครับ ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
ค่ะเมตร50คูณ7เมตรนะคะตามแบบที่อยุธยาเสน่ห์เรือไม้เราทำมาหลายๆหลังแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ความพิเศษของบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับมีการต่อเติมเพิ่มเติมใช่ไหมครับคุณนาน่าครับมีด้านล่าง
ใช่ค่ะ
ย้ำให้ผู้ชมฟังอีกทีครับด้านล่างเนี่ยที่เราอยู่ด้านหลังของเราเลยนะครับเนี่ยเป็นอะไรนะเป็น
ใช่ค่ะเนี่ย เป็นที่จอดรถใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับที่จอดรถขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาด3คูณ7เมตรครึ่งค่ะจริงๆชายคาก็ยิ่งออกมาเนาะความกว้างก็เนื้อที่พื้นก็ประมาณ4เมตรคูณ7 เมตรครึ่งเลยค่ะ
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับ ครับแล้วนอกจากนี้ยังครับยังมีตัวหลังคา
หลังคาคุมบันไดใช่ค่ะ
ใช่ครับหลังคาคลุมบันไดด้วยครับส่วนจะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ใช่
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะครับบ้านฝาเฟี้ยมไทยประยุกต์ของเราหลังนี้นะครับเป็นบ้านไม้ยกสูง2ชั้นนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งส่วนสูงของบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร
2 เมตร ครึ่งค่ะ
5 2เมตร50หรือ2เมตรครึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับต้องแจ้งท่านผู้ชมก่อนว่าฝาเฟี้ยมตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งครับส่วนสีสันของหลังคานะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกตามใจชอบครับรวมถึงตัวสีสันของบ้านก็เช่นเดียวกันครับสีที่เราใช้นั้นนะครับเป็นสี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Wood Stain นะครับ TOA Wood Stain นั่นเองครับในการรักษาเนื้อไม้ให้อยู่นานเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ
ครับ
ก็คือลูกค้าเขาเลือกสีข้างๆจะเข้มหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าอันนี้คือตามลูกค้าชอบนะคะ
ใช่ครับ
แต่นี้เรามาถึงหน้าบันไดใช่ไหมคะบ้านหลังนี้ยกสูง2ชั้นปุ๊บบันไดก็จะมีแบบ2ช่วงนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ช่วงเลขก็จะเป็นบันได3ขั้นนี่เลยค่ะ
สามขั้นครับหน้าใหญ่มากครับมาพาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆกันดีกว่าครับน้องกิ่งครับนะครับน้องกิ่งฝ่ายขายของเรานะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะจะมีประตูกันสุดนะคะ
ใช่ครับเป็นประตูบานเล็กนะครับกั้นก่อนเป็นประตูกั้นฝาเฟี้ยมนะครับเป็นลูกกรงอย่างดีเลยนะครับลูกกรงล้อ5เลยครับท่านผู้ชมครับ
แบบ เป็นฝาเฟีย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไม้เนื้อแข็งหนาการันตีประเภทของไม้ทุกชนิดครับท่านผู้ชมครับมาใกล้ๆเลยครับน้องกิ่ง
ค่ะพอดีตอนนี้อาจจะเริ่ม
ใช่ครับ
วันนี้มาแบบเวลา
เรามาถึงบ้านลูกค้าค่อนข้างค่ำเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกบันไดแต่ละขั้นนะคะใช้เป็น ลูกบันไดเป็น หน้า 12 นิ้วนะคะหนา
ใช่ครับ
2 นิ้วค่ะเราเน้นใช้เป็นไม้ติงไทยแล้วก็ตะเคียนหินพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่ผุไม่พังแน่นอนค่ะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ที่สำคัญนะคุณนาน่าครับในการ
ค่ะ
ประเภทของไม้เนี่ยนะครับเราระบุในสัญญาด้วยนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับงั้นเรามาชมด้านบน
ค่ะ ต่อจากบันได3ขั้นนะคะก็จะมีชานพักนี้นะคะขนาดเมตร20คูณเมตร20นะคะค่ะชานพักเล็กๆก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะต่อบันไดอีก9ขั้นนะคะครึ่งชั้น2ค่ะ อีกจุดสำคัญก็คือช่วงบันไดกับบันไดนี้นะคะระวัง แบบถี่มากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าเวลาก้าวครึ่งอะค่ะมันแบบอย่างสบายเลยค่ะไม่ว่าลูกค้าถ้าสมมติว่ามีอายุหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะก้าวครึ่งได้ง่ายนะคะระวังห่างกันแค่ประมาณอยู่ที่
10
12 เซนถึงประมาณ
อ่าฮะ
16 เซนใช่ค่ะ
16 เซนใช่ครับ
อันนี้ตามอายุลูกค้าเนาะ
เอาละครับเมื่อใช่ครับต้องบอกว่าตัวเฉลียงบันไดทั้งหมดนี้นะครับเป็นลูกกรงรอ5ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากครับเป็นลูกฟักแบบนี้นะครับทำแบบโบราณนะครับเข้าสลักเดือยไม้สักทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และตรงนี้ครับผมนะครับประตูเข้าสู่บ้านครับเราจะมีประตูตัวนี้ด้วยนะครับผม
เป็นประตูสวยๆนะคะใช่ค่ะ
ใช่ครับลูกฟักนี่โอ้โหหน้าใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะดีกว่าครับ
โอ้สวยงามมากเลยค่ะชุดนี้โอ้โห
ใช่ครับ โอเคครับเชิญเลยครับ
ค่ะ เปิดเข้ามาข้างในเลยค่ะ
เป็นบานเปิดนะครับซึ่งเราเปิดมาจะมีตัวล็อกนะครับไว้ให้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครูก๊อฟใส่ตัว door nail ไว้ให้ด้วยนะครับกันกระแทกนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ออกมาจะเป็น2ฝั่งครับท่านผู้ชมฮะนะครับเป็น2ฝั่งด้านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะครับเป็นห้องรับแขกครับ
ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วคุณนาไปปิดประตูตอนนี้นะคะเราขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ
นะครับ ครับผม
ที่ตอนนี้ที่ครูก๊อฟกับคุณนาน่าอยู่นี่จะเป็นระเบียงตรงกลางเป็นทางเดินนะคะ
ใช่ครับเป็นระเบียงทางเดินนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอดีอยู่ขวามือใช่
ซึ่ง ตรงนี้ครับด้านขวามือของคุณก๊อฟนี้นะครับมีที่พักผ่อนหย่อนใจที่น่ารักมากครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับนั่นก็คือตัว
ค่ะ ศาลานั่งเล่นใช่ค่ะ
ระเบียงศาลานั่งเล่นของบ้านนั่นเองครับผม
ข้างนอกก็มีเขียวๆนะคะ
ใช่ครับผม
ต่างกับบ้านไม้มันสวยงาม
ผู้ชมครับตรงระเบียงนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นม้านั่งก็ดีนะครับต้องบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่มากครับเวลาที่เรานั่งเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสมกับสรีระของเรามากเลยแหละนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยในตรงกลางของตัวศาลาของเราเนี่ยนะครับยังมีโอ้โหต้องบอกว่าโต๊ะกลางนะครับสวยๆเป็นรูปฟักด้วยครับท่านผู้ชมครับซึ่งทางอยุธยาเสน่ห์ละไม้นะครับ
เป็นลูกฟักนะคะ แถมให้ฟรี
แถมให้กับ ท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ท่านผู้ชมนะครับต้องท่านผู้ชมที่ซื้อบ้านกับอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ของเรานะครับ
ค่ะต้องแจ้งท่านผู้ชมอีกทีนะคะก็คือโต๊ะกลางที่ตอนนี้ปัจจุบันจริงๆนี่เป็นไซส์เก่าของเราใช่ไหมคะ
<laughs> เอาละ ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คือไซส์เก่าปัจจุบันนี้ที่ไซส์หน้าโต๊ะจะเล็กกว่านี้อยู่นะคะต้องแจ้งก่อนนะคะ
อ่าฮะ ใช่ครับ เราก็จะต้องบอกว่าต้องใช่ครับผม
เพราะว่าเราทำไว้หลายชุดรออยู่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่ครับ
โอเคค่ะแต่ว่าก็คือหมวกพอดีนี่เลยค่ะ
อ่ะโอเคครับที่สำคัญครับตัวต้องบอกว่าตัวศาลาตรงนี้นะครับเพื่อให้เกิดความ
โอเค พิเศษอยู่ที่นี่ค่ะอยากให้ครูก๊อฟใช่ไหมคะ
อะไรครับใช่ครับครูก๊อฟกำลังจะพูดตัวนี้ครับ
จะได้สองมือจะได้
อ๋อจะได้สบายนะครับ
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของเขาครับอยู่ที่ตรงนี้ครับก็คือมีการทำตัวบานเฟี้ยมนะครับบานสไลด์นะครับปิดเข้าไปได้อย่างสนิทมากมีตัวล็อกนะครับผมนะครับมีกรล็อกอย่างปลอดภัยเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวครูก๊อฟจะพามาปิด
ลองปิดให้ปิด
ให้ชมกัน นะครับเชิญด้านในครับไม่งั้นเดี๋ยวเราคุณจะออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวก๊อฟจะปิดให้ชมนะครับ
ค่ะ มีที่จับด้วยนะคะ
นะฮะ
ค่ะ ตึงให้มันแน่น
นะครับแล้วก็มีตัวล็อก
มีตัวล็อกอยู่ด้านล่างด้วยค่ะ
ด้านล่างครับผมนะครับเป็นกรอนล็อกด้านล่างนั่นเองครับสวยงามมากครับและที่อยู่ด้านหลังนะครับห้องถัดไปกันเลยดีกว่าครับคุณนาน่าครับ
นี่เป็นประตูใหญ่ๆข้างในนี้เป็นห้องอะไรนะคะ
โอ้ บาน ใหญ่มากครับนะครับ
ค่ะ อันนี้
ห้องนี้เป็นห้องรับแขกนะครับเป็นขนาดพิเศษที่คุณลูกค้าของเราชอบมากนั่นเองนะครับ
อีก อ๋อเป็นห้องใหญ่ห้องนึงเลยค่ะห้องรับแขก
เชิญเลยครับผม เชิญเลยครับ
ขนาดอยู่ที่3 เมตรครึ่งนะคะ ปกติห้องเราจะทำอยู่ที่3 เมตรใช่ไหมแต่ว่าห้องนี้3 เมตรครึ่ง แล้วก็ความยาวเนี่ยค่ะอยู่ที่7 เมตรครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นห้องนี้คือ ถือว่าเป็นห้องไม้ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
โอเคครับต้องบอกว่าความพิเศษของบ้านหลังนี้ครับคุณนาครับ
ค่ะ ค่ะตึกเดิม
นะใช่ครับความพิเศษของเขาเนี่ยทั้งกว้างมากนะครับสามารถใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยโดยเฉพาะคนที่มีเหมือนเพื่อนฝูงจำนวนเยอะนะครับแบบเพื่อนฝูงเยอะๆนะครับรวมถึงเป็นลานกิจกรรมได้ดีมากเลยครับ
อ่ะ เพราะว่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญนะครับเรื่องของระบบไฟของเรานะครับแน่นอนครับความสง่างามความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านไทยเมื่อใส่ความเป็นความหรูหราเข้ามานิดนึงนะครับก็คือเรื่องของไฟคริสตัลที่เราให้กับท่านผู้ชมนะครับให้กับลูกค้าของเรานั่นเองครับไฟทั้งระบบไฟทั้งหมดของเราเป็นไงครับคุณนานะฮะ
ค่ะ ระบบไฟของอยุธยาเสน่ห์เรือไม้นะคะ
ครับผม
เรา
เรา
เลือกสายไฟใช่ไหมคะก่อนนะคะเราก็จะร้อยท่อนะคะเรียบร้อยอยู่บนฝ้านะคะแล้วก็พวกหลอดไฟใช้เป็นหลอด
อ่า ใช่ครับ ครับ
LED ทั้งหมดนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
แล้วก็พวกคอมเพรสเซอร์ตู้ไฟใช่ไหมคะ
ครับพวกตู้ไฟตู้คอน sumer ต่างๆนะครับเราก็ใช้ตู้ที่มีมาตรฐานนะครับผมแล้วก็
รับประกันหลายช่อง
ต้องบอกว่า มีรับประกันหลายปีเลยนะครับผมตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีช่องเผื่อแอร์ทุกห้องด้วยนะคะมีช่องเผื่อเครื่องน้ำอุ่นของห้องน้ำด้วยแล้วก็พวกนี้เราจะเดินสายตรงเข้าในตู้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกห้องจะทิ้งสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับอ่ะคุณนาน่าครับ เราพาท่านผู้ชม
ตอนนี้ มาชมหน้าต่างหน่อยได้ไหมคะ
มาดูความพิเศษของเราหน่อยครับ
ค่ะโอเคหน้าต่างนะคะ
ห้องนี้เนี่ยมีหลากหลายเลยครับมีทั้งบานเลื่อนและบานเปิดครับท่านผู้ชมครับ
ที่ ค่ะ อันนี้คือเพราะว่าจริงๆนะคะวิธีการติดตั้งหน้าต่างอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การเลือกของลูกค้านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะลูกค้าเจ้านี้เขาหลักเลือกเป็นห้องเป็นบานสไลด์
บานสไลด์นะครับเพิ่มความทันสมัยมานิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ เหมือนเดิมนะคะของเราก็จะมีร่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีร่องฝั่งโน้นก็จะมีเดือยเวลาปิดแล้วก็จะสนิทเวลาเลื่อนก็จะเริ่มสบายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มือจับพวกนี้ก็จะเป็นพิเศษของอยุธยาเสน่ห์เรือไม้นะคะเราใส่
สวยงามมากครับผมใช่ครับ
ที่ใช่ค่ะที่เข้ากับพวกมือจับทั้งประตูอะไรอย่างเงี้ยเป็นชุดเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่างเนี้ยอย่างอันนี้รบกวนครูก็มาช่วยหน่อยอันนี้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะฝั่งนี้เป็นบานเปิดนะคะลูกค้าเป็นบานเปิดปุ๊บแล้วก็เรามาดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
นะครับ อ่า เชิญครับ
แบบนี้แบบเป็นวิธีโบราณใช่ไหมคะนะเราก็จะมีอันที่หนึ่งนะคะบางใบฝนก็จะเข้ายากเลยนะคะอันที่สองขอเกี่ยวพวกนี้เราใช้เป็นยี่ห้อแบบอย่างแข็งแรงนะคะใช่ค่ะแบบใหญ่อย่างใหญ่ค่ะอันที่สามก็คือแต่ละช่องไม่ว่าช่องละแค่2บานก็จริงนะลูกค้าสังเกตดูวงกบเราใช้หนา2นิ้วหน้า4นะคะ
ใช่ครับ สแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงกลางยังใส่เอ็น หนา2นิ้วอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อให้ช่องละได้แค่บานเดียวมันแบบเนี้ยวงกบจะแข็งแรงค่ะตอนนี้ไม้ผึ้งของเรานะคะ
หนา ใช่ครับ ครับผม
ค่ะก็อยุธยาเสน่ห์เรือไม้หลักๆเราจะใช้แต่ไม้ผึ้งของโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าจะสังเกตดู
ใช่ครับ อ่า
คือของเราอ่ะไม้ผึ้งหน้า6จะเยอะเพราะว่าเป็นไม้ผึ้งห้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาของไม้ของอยุธยาเสน่ห์และไม้นะครับต้องบอกว่าเป็นไม้ที่เราซื้อกับงานประมูลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีแหล่งที่มามีความน่าเชื่อถือนะครับว่า
ค่ะ
ไม้ที่มานั้นนะครับมีมาตรฐานและมีคุณภาพตั้งแต่แรกเริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้วก็ไม้เพิงอยู่ในห้อง เราก็จะตีเป็นลังลิ้น
อือฮึ ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
รวมถึงไม้ฝ้าด้วยไม้ฝ้าของอยุธยาเสน่ห์เรือไม้ถ้าอยู่ในห้องนะคะเราจะตีเป็นลิ้นทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์อะไรนะ
อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะแอร์การแบบว่าแอร์รั่วไหลนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้สบายใจได้มากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไม้ฝ้าอย่างที่คุณนาน่าแจ้งไปนะครับไม้ฝ้าของเราทั้งหมดนั้นเข้า
ใช่ ลังลิ้น
รังลิ้นทั้งหมดเลยไม้พื้นก็เข้ารังลิ้นทั้งหมดเลยครับเพราะนั้นเนี่ยใช่ครับภายในห้องนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของถ้าลูกค้าต้องการที่จะติดแอร์นะครับผม
ใช่ค่ะ ก็เข้าลัง ภายในห้องนะคะ ค่ะ ห้อง ติดได้สบายเลยค่ะ
ติดได้สบายมากเลยครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามาถ้าอย่างนั้นเราก็ออกจากห้องรับแขกนะคะแล้วก็เดินมาถึง
ครับผม มาพาชมเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ อันนี้คือจะเป็นทางเดินตรงกลางนะคะ
ครับผม
เมตร50 คูณ 7 เมตร
ต้องบอกว่าฝาเฟี้ยมของวิทยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของครูก๊อฟและคุณนาน่าและอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับท่านผู้ชมครับดูความประณีตครับท่านผู้ชมครับ ลูกฟักที่ใช้ เอ็นของไม้ ขนาดใหญ่นิ้วครึ่ง 4
ครึ่งหน้าสี่ใช่ค่ะ
นะครับนิ้วครึ่งนะครับหน้า4
สลักไม้สักทุกจุด
เป็น เข้าด้วยสลักไม้สักนะครับเป็นแบบวิธีโบราณจริงๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าหาตะปูนะครับหาส่วนที่เป็นตะปูนะครับไม่มีเลย
ทั้งแผงไม่มีเลยค่ะ
ทั้งแผงไม่มีเลยครับนะครับนอกจากจะเป็นการยึดด้านนอกด้วยตะปูแบบจีนแค่นั้นเองนะครับผมก็คือตะปูเหล็กอะนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือทั้งแผงถ้าเป็นแผงภายในจะไม่มีตะปูนะใช่ค่ะแล้วก็พูดถึง
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับ เป็นการเข้าสลักทั้งหมดเลย
ดูมุมพวกมุมได้นะคะแต่ละมุมเนี่ยค่ะทั้งคิ้วนะคะมันตีแบบเรียบนะคะมิติสวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับ 45 องศาที่เข้า
45 องศาตัดแบบเข้าเป๊ะๆนะคะแบบนี้ก็ถือว่างานแบบสวยงามระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ว่าถึงเนี่ยนี่คือวงกบหน้าต่างนะคะเรามาดูใกล้ๆวงกบหน้าต่างก็เหมือนกันนี่คือวงที่45องศาเรามาชนกันใช่ไหมคะเข้าลิงเข้าเดือย เสียบอยู่นะคะแต่ว่า45เนี่ยดูนะเป๊ะๆเลยค่ะแบบนี้ก็คือตั้งเน้นฝีมือช่างนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นอกจากจากการคัดไม้ที่มีคุณภาพให้กับท่านผู้ชมแล้วนะครับในเรื่องของฝีมือช่าง
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ต้องการันตีที่ทุกท่านจะหลงไหลในฝีมือของเราแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย
แล้วก็
เสน่ห์ของ ต้องบอกว่าฝาเฟี้ยมของเรานะครับยังมีอีกมากมายครับต้องบอกว่าแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับการ
คิ้วบัวใช่ไหมคะ
คิ้วบัวนะครับ
ใช่ค่ะ
คิ้วบัวที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับเป็นคิ้วบัวขนาดใหญ่เลยครับท่านผู้ชมใช้ไม้ชิ้นเดียวเลยนะฮะ
คิ้วใหญ่ ใช่ค่ะ
ใช้ไม้ชิ้นเดียวเลยครับแล้วดูนะครับว่าลวดลายที่ตีมีความคมนะครับผมและเพิ่มความสวยงามอ่อนช้อยให้กับ
แล้วก็
ความที่เป็นลูกฟักเนี่ยนะครับด้วยลายแกะสลักด้วยมือนะครับผม เป็นลายแกะสลักตัวนี้เนี่ยเป็นลายดอกโบตันนะครับก็จะเสริมมงคลด้านโชคลาภนะครับแล้วก็
ค่ะ
เกียรติยศนั่นเองนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะโอเคนะคะตอนนี้เรามาถึงเนี่ยค่ะ
นะครับ
ฝั่งนี้
ห้องแรกเลยจากบันไดมานะครับผม
ใช่ค่ะ จากบันไดขึ้นมาเนี่ยค่ะอยู่ขวามือนี่เป็น
ห้องนอนแรกครับ
ห้องนอนที่ 1ค่ะเพราะว่ามี3ห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พวกคนเจลูกปีก็ใช้โซเล็กเหมือนเดิมนะคะของอยุธยาสเตนเลส
ใช่ครับผมเชิญเลยครับ
ห้องนี้นะคะขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตรค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ห้องนอนจะมี2ไซส์นะคะมีห้องที่1กับห้องที่2คือ3เมตร50คูณ3เมตรแล้วก็ห้องที่3อยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ห้องนี้ก็เช่นกันนะคะ จะมี เรียกว่าอะไรนะคะเป็นฝาเฟียง
ใช่ครับ
สมองวิ่งไม่ทันแล้วค่ะแล้วก็ฝ้าหลงก็เป็นฝ้าหลงคิ้วบัวใหญ่ชั้นเดียวนะคะอันนี้คือลูกค้าเขาเลือกนะคะตอนนี้อาจจะเริ่มตอนนี้คือ เริ่มจะมืดแล้วแล้วก็ห้องนี้พิเศษหน่อยนะคะ นอกจากมีหน้าต่าง3ด้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ด้านหลังนี้นะคะ เรายังมีประตูบานนึงประตูบานแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะคะด้านหลังมีห้องน้ำด้วยค่ะก่อนที่เปิดประตูอยากให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะก็คือของเราอะค่ะ
ใช่ครับ ความละเอียดครับ
ใช่ค่ะบานประตูแม้แต่ลูกฟักอะไรต่างๆก็ต้องเป็นแถบเดียวกันกับ
การต่อลายให้เป็นลายเดียวกันนะครับที่ระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องทำการออกแบบวางแผนตั้งแต่แรก
ทั้งหลังใช่ค่ะทั้งหลังตั้งเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอเค
นะครับ
อันนี้คือ ห้องนอนที่1ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้โอเคห้องนอนที่1ก็เข้าห้องน้ำได้ไม่เป็นไรเราเข้าห้องนอนที่2ก่อนนะคะ
ใช่ครับ โอเค
โอเค
มาเลยครับ
ห้องนี้ลูกค้าเขาติดแอร์เองแล้วนะคะแอร์ติดตั้งเรียบร้อยออกมาจากห้องนอนที่1นะคะโอเค
ใช่ครับ เป็นห้องนอนที่2ครับบานนี้เนี่ยเป็นบาน
ใช่ค่ะ บานเลื่อน
สไลด์นะครับบานเลื่อนครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าวิธีติดตั้งบานประตูหน้าต่างอันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะบานเปิดก็ได้บานสไลด์ก็ได้ค่ะเพราะลูกค้าเขาบอกว่าอาจจะเลือกห้องนี้เป็นห้องพระหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะโอเค
นะครับ ใช่ครับผม อ่าฮะ นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
เหมือนกันครับวัสดุที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นมือจับต่างๆนะครับต้องเป็นเสน่ห์ของเราแน่นอนครับมีความสวยงามมากและแข็งแรงทนทานมากครับท่านผู้ชมครับสวยจริงๆเหมาะกับงานไม้มากๆครับท่านผู้ชมครับนะครับเป็นบานสไลด์แล้วที่สำคัญนะครับลังเลื่อนของเราครับเป็นลังเลื่อนที่รับน้ำหนักขนาดเยอะมากเลยครับ250กิโลนะครับเพราะนั้นเนี่ย เรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยทนทานและก็เลื่อนได้แบบ smooth มากครับลื่นไหลได้ดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
สวยงามบานประตูสวยงามแกะสลักสวยงามเลยค่ะโอเค
สวยงามมากใช่ครับ ใช่ครับผมเชิญชมด้านในครับ
ครับ ค่ะ ตอนนี้กำลัง ฤดูหนาวมาแล้วนะคะตอนนี้เย็นๆก็จะแบบอากาศเย็นเริ่มจะเข้ามา
ใช่ครับ ครูก๊อฟกำลังพยายามยืนอยู่ที่ใต้แสงไฟนะครับเพราะมันเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นครูก๊อฟนะครับ
ก็มืดเองนะคะ
<laughs> กำลังมืดแล้วนะครับใช่ครับ
โอเค
เอาละครับ
ค่ะ
เช่นเคยครับนะครับมีทั้งบานสไลด์หน้าต่างนะครับบานสไลด์แล้วก
ใช่ค่ะ มีหน้าต่างด้านข้างแล้วก็ด้านหลังบ้านนะคะ
็ ใช่ครับ
พอดีบ้านลูกค้านี่ถือว่า Full view เนาะเห็นได้ทุกด้านเลยวิวรอบๆบ้านเลยนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็ห้องนี้นะคะขนาดก็เช่นกันค่ะ3เมตรครึ่งคูณ3เมตรนะคะโอเคตอนนี้เราเนี่ยค่ะดูจากนี่มาปุ๊บเรามีประตูเนี่ยค่ะเมื่อกี้ห้องนอนที่1กับห้องนอนที่2ใช่ไหมคะด้านหลังนี้เรามีประตูเข้าห้องน้ำห้องเดียวกันนะคะ
ครับผม ครับ ใช่แล้วครับ
ซึ่งอันนี้คือลูกค้าเขาเลือกเองนะคะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยขนาดอยู่ที่3คูณเปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้
โอเคนะครับต้องบอกว่าความชอบนะครับในเรื่องของการสร้างห้องน้ำแบบเป็นห้องน้ำไม้นะครับพื้นไม้ในลักษณะแบบนี้นะครับต้องบอกว่า ถ้าเราจะรักษาไม้ให้ได้ดีที่สุดก็คือต้องแยกโซนที่มันเปียกกับแห้งนั่นเองนะครับและนั่นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการใช้ตู้อาบครับท่านผู้ชมครับนะครับเราก็มี
เปียกกับแห้งใช่ค่ะ
ตู้อาบนะครับสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้านะครับได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ตกแต่งเองนะครับผมใช่แล้วล่ะครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือแต่ละชิ้นส่วนวางอยู่ที่ตำแหน่งไหนอันนี้คือลูกค้าเขาเลือกเองนะคะ
ครับ ใช่ครับในส่วนของชิ้นงานของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ก็คือเตรียมห้องที่เป็นไม้ตรงนี้ไว้ให้นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
แล้ว ใช่ค่ะติดตั้งเครื่องดูดอากาศ
ใช่ครับ
ทำเป็น
ออกแบบประตูหน้าต่างช่องระบายอากาศเหล่านี้ไว้ให้
ค่ะ ใช่ค่ะ มี ช่องแสง
ใช่ครับช่องแสงต่างๆ
ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ห้องน้ำก็จะถ้าเวลาเราไม่ได้ใช้เราเปิดไว้ได้เลยค่ะแล้วก็เครื่องดูดอากาศก็ทำให้ห้องมันแห้งไวด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อีกพิเศษอันนึงก็คือห้องน้ำนี่นะคะลูกค้าเขาเลือกเป็นไม้พื้นเป็นไม้แดงนะคะไม้แดงไทยนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ ไม้แดงครับผม
ใช่ค่ะ
ไม้แดงนะครับ
โอเค
โอเคต้องบอกว่ามีเสน่ห์สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะให้ชมหน่อยครับน้องกิ่ง
แล้วเข้ามา ใช่ค่ะ ค่ะก็ ตู้อะไรต่างๆเนี่ยค่ะทุกอย่างนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือขนาดอยู่ที่3เมตร
ลูก
คูณ2เมตรใช่ไหมคะเราเคยถ่ายห้องน้ำอยู่ที่
ใช่ครับ
เมตร50คูณ3เมตรเราก็เรียงได้แบบอย่างดีเข้ามาปุ๊บจะมีทั้งอ่างล้างหน้าชักโครกด้านในถึงจะเป็นที่อาบน้ำพอดีหลังนี้คือตั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับชักโครกนะครับ ครับ ตู้อาบค่อนข้างใหญ่ครับคุณนาน่าครับ
แล้วก็ประตูมี2ด้านด้วยเพราะฉะนั้นเขาใช่ค่ะเขาก็เรียงไปอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับเป็นการ แชร์นะครับเป็นการแชร์
ค่ะ
ห้องน้ำด้วยครับ
โอเคจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมห้องอื่นกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถัดจากห้องนอนที่2เรามาชมห้องนอนที่3กันครับซึ่ง
ตรงข้ามกับห้องนอนที่2 ฝั่งเนี้ยก็จะมีห้องนอนที่3นะคะ
ครับ ครับผมใช้สีนะครับในการ ลงสีพื้นตรงนี้นะครับเราใช้เป็น Beyer Super Deck นะครับ Super Deck
ซุปเล็กใช่ค่ะ สำหรับทาพื้นเฉพาะ
สำหรับทาพื้นโดยเฉพาะนะครับเขาก็จะให้ในเรื่องของการ ปกป้องในเรื่องของรอยนะครับรวมถึงฟิล์มสีที่หนาแล้วก็ความสวยงามของพื้น
ด้านนี้ฝั่งนี้หน่อยก็จะเห็นเนี่ยมองไปก็ออกหน้าต่างฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลานั่งเล่นใช่ไหมคะข้างล่างก็จะมีบันไดอ่ะโอเคมองเห็นทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ ใช่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเรามาอยู่กับมุมแสนสบายนะครับที่เราทั้งสองเนี่ยเลือกนะครับที่ที่ชอบมากที่สุดนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะครับที่เป็นช่อง service นั่นเองนะครับซึ่งเราได้ออกแบบให้เป็นแบบเกล็ดนะครับเพื่อให้ระบายอากาศได้ด้วยได้ประโยชน์ใช้สอยด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เหมือน อาจจะ
อาจจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแปะภาพให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
ใช่ค่ะมองไม่ค่อยเห็น ก็เหมือนที่ถ้าลูกค้าที่เคยติดตามวิดีโอเราก็เหมือนหลังที่ของสมุทรปราการนะใช่ค่ะ
ใช่ครับ สมุทรปราการนะครับใช่แล้วล่ะครับ
ใช่อย่างนั้นค่ะ
นะต้องบอกว่าเสน่ห์ของไม้และเสน่ห์ของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับอยู่ที่การ
โอเค
1 การเลือกวัสดุครับท่านผู้ชมครับไม้ทุกชิ้นไม่ใช่ไม้ที่แบบว่าไม่มีแหล่งที่มาเป็นการ
ไม้ที่เราชี้ใช่ค่ะคัด
คัด ใช่ครับ
ไม้เนื้อแข็งยังไม่พอนะคะ
คัดไม้เนื้อแข็งยังไม่พอนะฮะ
แตงตะเคียนพวกนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนอกจากไม้ประดู่ไม้มะค่าไม้แดงเป็นไม้เนื้อแข็งที่แบบเกรด
ใช่ครับ
A อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็อันที่สองก็คือเราชี้แจงการใช้ไม้ทุกชิ้นส่วนนะคะอยู่ในสัญญาค่ะ
ใช่แล้วครับ ต้องบอกว่าเราละเอียดในเรื่องของการทำสัญญาครับเพื่อให้ลูกค้านะครับไว้วางใจและเชื่อใจเราระบุเลยครับว่าบ้านของท่านจะมีไม้อะไรเข้าไปอยู่บ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่ทุกท่านนะครับได้เห็น
ฝีมือช่าง
รับชมมานะครับก็คือในเรื่องของการควบคุมมาตรฐานการผลิตนะครับโดยครูก๊อฟและคุณนาน่าและทีมงานของช่างที่มีจรรยาบรรณในความรักงานไม้จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยฝีมือของทุกหลังออกมาเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ทิ้งกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีมาตรฐานและสวยงามทุกๆหลังครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าอยากดูบ้านแบบอื่นๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็เข้าไปดูที่ช่อง YouTube และ Facebook ได้นะคะชื่อว่าอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะคะค่ะมีวิดีโอเยอะๆมากมายเลยค่ะ
ครับผม อยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับ ครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็มาพบกับครูก๊อฟคุณนาน่าได้เลยนะครับที่วัดหลวงปู่ทวดครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมไม่ไกลเลยนะฮะอยู่ติด
ค่ะ ใช่ค่ะ ถนนสายเอเชียค่ะใช่ค่ะ
สายเอเชียเลยใช่ครับ Google มาได้เลยครับนะฮะ
Google Map
ใช่ Google Map พิมพ์ได้เลยฮะ
GPS พิกัดนะมาถึงหน้าร้านเลยค่ะอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะคะอยู่หน้าติดหน้าวัดหลวงปู่ทวดหลักกิโลเมตรที่44เลยค่ะ
ครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจทีมงานอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไงก็มีโอกาสให้เรารับใช้เรายินดีมากนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครูก๊อฟและ
คุณนาน่าค่ะ
ครับผมขอกราบสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ